สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp มาแนะนำวิธีการเพิ่ม Data Store เข้ามาอย่างใน VMware Exsi นะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้อัปเกรดตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ได้เพิ่ม Hard Disk SSD เข้าไปใน ตัวเซิร์ฟเวอร์ Dell T40 นะครับ ในตัว Exsi ของเราก็จะยังมองไม่เห็นตัว Hard Disk ที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่ วิธีการที่เราจะให้ตัว Exsi Host ของเราเนี่ยรู้จักกับตัว hard disk ลูกใหม่ เราต้องทำการ add hard disk เข้าไปก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้มาที่ตัว Exsi Host Client นะครับ Login แล้วก็กรอก user password ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อย่าลืมเข้าใช้งานในฐานะ root นะครับ แล้วก็มาที่ตัว data ตัว store นะครับ storage นะครับ แล้วก็มาที่ตัว device นะครับ ซึ่งในตัว device เนี่ยเราจะเห็นตัว disk ทุกก้อนที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูที่ตัว store เนี่ย data store เนี่ยเราจะเห็นแค่ อยู่ 2 ก้อนนะครับ จะมองไม่เห็นทั้งหมด อันนี้เราก็มาที่ตัว device นะครับ แล้วก็ถ้าของใครยังมองไม่เห็นนะครับ ก็ให้กด rescan นะครับ หรือถ้าเกิดยังมองไม่เห็นนะครับ ก็ลองเช็คจากตัว BIOS ดูก่อนนะครับ ว่าใน BIOS มันเห็นตัว hard disk หรือยังนะครับ หรือถ้าเป็นเครื่อง Dell นะครับ เครื่อง Dell จะมีตัว Pre-post ซึ่งไว้สำหรับตรวจเช็คตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็สามารถเช็คจากตัวนั้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่เห็นบน BIOS แล้วนะครับ ก็ถ้ายังไม่ขึ้นในหน้าจอนี้ก็ให้กด rescan นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองนะครับสำหรับของใครที่เห็นแล้วก็เข้ามาที่ตัว device นะครับ device ของตัว disk ลูกนั้นนะครับ แล้วก็กด add new นะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดข้างในของตัว device นะครับ จะเป็น 500 กิกนะครับ ซึ่งจะได้จริงๆก็ประมาณ 465 นะครับ อันนี้เราก็ที่ new data store นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัว data store ของเรานะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น SSD 1 แล้วกันนะครับ หรือใครจะตั้งชื่อตามชื่อรุ่นชื่อ hard disk ของเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็น Samsung นะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น Samsung ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไว้กันลืมนะครับว่า hard disk ของเราเป็น SSD นะครับเป็นของแบรนด์ Samsung หรือจะใส่ทั้ง 2 อันก็ได้ Samsung SSD ก็ได้นะครับ แล้วก็กด next ได้เลยนะครับ ทีนี้ ตัวข้อมูลนะครับ ระบบจะถามว่าต้องการจะใช้เป็น Custom หรือเป็น Full นะครับ อันนี้เราก็ใช้ Full ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวประเภทตัว Drive นะครับ ปัจจุบันเนี่ยตัว format data จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ VM FS5 กับ VM SS6 นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็นรุ่นเก่าไว้ก่อนนะครับ เป็น VM SS5 นะครับ แล้วก็กด next นะครับ อันนี้ระบบก็จะบอกว่าโอเค ตอนนี้จะใช้ทั้งลูกนะครับสำหรับ allocate ไว้สำหรับใช้งานนะครับ แล้วก็เราก็กด finish ได้เลยนะครับ หลังจากกด finish นะครับ ระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าข้อมูลมันจะถูกลบออกนะครับรายนี้เราต้องการชัวร์จริงๆไหมนะครับ อันนี้ก็ยืนยันตอบตกลงไปสำหรับของใครที่มีได้อยู่แล้วนะครับตะกี้ก็สามารถเลือกเป็น custom ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็ระบบก็จะ rescan แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะได้ ไดใหม่มาทั้งลูกนะครับ ทีนี้เรา มาดูว่าเวลาเรา add แล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ยังไงนะครับ กลับมาที่ตัว storage นะครับ เห็นไหมครับ ตัว storage ตอนนี้ก็ มาที่อันนี้ยังอยู่แท็บ device นะครับ มาที่ data storage นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัว SSD เพิ่มขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งลูกนะครับ ต่อไปเราก็จะสามารถ ทำการ allocate หรือสร้าง VM บน hard disk ลูกใหม่ของเราได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Mindphp สวัสดีครับ